สวัสดีครับ เจอกันตอนเช้าตอนเช้าครับที่สะพานมอญจังหวัดกาญจนบุรีฮะ สะพานมอญสะพานไม้เก่าแก่ครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวที่เมืองกาญครับ สังขละบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวอีกจังหวัดหนึ่งของเมืองไทยครับบรรยากาศโดยรวมเช้านี้ดูสดใสครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่จะแพลนกล้องให้เพื่อนๆได้ดูอ่ารอบๆบริเวณอ่าขอบคุณครับ สนุกไหมครับ
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ ขอให้มีความสุขนะครับครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ เจอเพื่อนๆทักทายฮะที่อ่าสวัสดีครับ สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
ครับ ขอบคุณครับครับ ครับที่สะพานมอญนะครับ สะพานไม้เก่าแก่ แล้วก็มีอ่าประวัติศาสตร์มายาวนาน เป็นอ่าเพื่อนๆคงจะทราบดีว่าประวัติเป็นมายังไงนะ คือจะไม่อ่าแอดมินจะไม่กล่าวอะไรมาก ก็คืออยากจะอ่าอ่าช่วงนี้อยากจะแพลนกล้องให้ดูบรรยากาศโดยโดยรอบของสะพานมอญก่อนนะครับ บรรยากาศตอนเช้านี่เมฆอาจเยอะไปนิดนึง แล้วก็หมอกก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมครับที่สะพานมอญ มีเพื่อนเข้ามาทักทายครับ Hello guy Akshay Bilada my friend from India. Thank you, thank you for watching my video. I hope you enjoy it. I hope you like it with my video. I miss you. uh, okay long time no see, Akshay Bilada. Uh, thank you, thank you so much for watching my video. I hope you enjoy it and good morning. Oh, so you can uh, uh, catch me. So now I'm walking with our Mon Bridge in Thailand. Okay, see you. ครับ ก็กลับมาที่ภาษาไทยมีเพื่อนมาจากอินเดียเข้ามาทักทายครับ ก็เลย speak นิดนึง ก็บรรยากาศโดยรวมครับที่สะพานมอญครับ สะพานมอญอ่าสะพานไม้เก่าแก่แล้วก็เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับเราก็มีโอกาสได้มาเที่ยวที่นี่ก็เป็นรอบที่สองนะครับ บรรยากาศมาโดยรวมก็มีความสุขครับ แล้วก็มีความสุข happy ครับที่ได้มาเที่ยวที่นี่ เป็นเมืองเล็กๆถ้าโอบกอดด้วยหุบเขาสวยงามครับที่สะพานมอญ นะครับ ก็ช่องทางแสดงความคิดเห็นก็ เหมือนเดิมครับ ก็ แสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องใต้แสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ
ปลานี่ฮะสิบเหลาเขาใกล้จะสิบ
ในระหว่างนี้ก็อยากจะให้แพลนกล้องให้ดูรอบๆบริเวณสะพานมอญครับสะพานไม้ที่เก่าแก่และยาวที่สุดในประเทศไทยที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้บรรยากาศโดยรวมก็เมฆครึ้มครับแล้วก็ น่าเสียดายที่หมอกน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ดีฮะอากาศยามเช้าก็สดชื่นดีครับ อากาศยามเช้าสดชื่นครับที่เมืองมอญ <laughs> ที่ที่สะพานมอญ <laughs> โอเค ฮัลโหลกาย ฮัลโหลครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งครับที่สะพานมอญครับสะพานไม้ที่เก่าแก่ที่สุด ในประเทศไทยนะฮะก็ในระหว่างนี้ ก็อยากจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโดยรอบที่สะพานมอญครับมีโอกาสได้มาเดินที่สะพานมอญวันนี้รู้สึก มีความสุขครับ แล้วก็ happy ฮะก็หวังว่าเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านคงจะ happy เช่นกันครับที่สะพานมอญสังขละบุรีครับ แอดมินมีโอกาสได้มาที่นี่ก็ มาเดินที่สะพานมอญก็ ในรอบหลายปีที่ได้มานะคือคือเคยมาแล้วเมื่อก่อนก็ประทับใจแล้วก็มาวันนี้ก็ยังประทับใจเช่นเดิมนะครับ ก็อยากจะ แชร์ในสิ่งประสบการณ์บริเวณรอบๆสะพานมอญครับ ท่ามกลางด้วยบรรยากาศแม่น้ำเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแม่น้ำซองกะเลียครับ แม่น้ำซองกะเลียฮะสายน้ำซองกะเลียวันนี้เงียบสงบครับ ผู้คนยามเช้า กับ ชุด แต่งตัวไปวัดอานะ ผู้คนเดินทางท่องเที่ยวที่สะพานมอญครับ ยามเช้าก็คึกคักดีคึกคักดีฮะ คึกคักดีครับคึกคักดีครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับอ่าอ่าตอนนี้กำลังไลฟ์สดครับที่สะพานมอญจังหวัดสังจังหวัดกาญจนบุรีฮะสะพานมอญ อ่าก็วันนี้อากาศดีครับโดยรวมแล้วอากาศดีครับบรรยากาศดีฮะ ยามเช้าอากาศดีครับ ที่สะพานมอญอ่าเห็นเรือเห็นอะไร อ่ามีเพื่อนเข้ามาชมกล้องก็ขอขอบคุณครับ คุณการนะการสิทธิบูลกำลังรับชมอยู่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับบรรยากาศโดยรวมครับที่สะพานมอญครับสะพานมอญเมืองสังขละบุรีเมืองที่อยู่ท่ามกลาง อ้อมกอดของหุบเขานะฮะ อยู่กลางหุบเขาแล้วก็สิบเก้ากิโลก็ถึงชายแดน ไทยเมียนมานะครับ ฮัลโหลกาย อ่าฮะยังอยู่ที่สะพานมอญครับวันนี้ครับได้มีโอกาสมาเดินที่สะพานมอญก็รู้สึก happy ครับ happy ฮะอ่า มาเดินเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม <laughs> อ่าเสียดายที่ไม่ได้แต่งตัวอ่าเป็นชนพื้นเมืองชนชาวมอญนะก็เดี๋ยวมีโอกาสคราวหน้าก็จะอ่ามีการแต่งแต่งกายแบบชนพื้นเมืองของชาวมอญช่วงนี้ก็จะไปทำบุญแล้วครับไปทำบุญไปทำบุญตักบาตรนะฮะ ก็ thank you thank you for watching me ครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเช้าวันนี้ที่ติดตาม ก็หวังว่าคงได้พบกันใหม่ในคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ทริปที่สะพานไม้ สะพานมอญสะพานเก่าแก่ สะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ทริปวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุก ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ขอบคุณ สิ่งดีๆฮะ ขอบคุณแล้วก็ จนกว่าเราจะพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ